ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่19้ของเรื่องการหนีนรกการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเป็นตอนที่19แต่ก่อนที่พูดถึงวิธีการปฏิบัติโดยทั่วทั่วไปก็ขอนำบทสรุปมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเสียก่อนการหนีนรกจริงๆในเบื้องตน้น ก็ใช้อารมณ์สามอย่างคืออารมณ์ตัดสัญญยณสามรายการคือหนึ่งสกายทิฏฐิสองวิจิกิจชาสามสิรปตปรามาตสำหรับอารมณ์โคสกายาิทิฐินั้นมีความเห็นฝืนจากความเป็นจริงคือว่าไม่ยอมนึกถึงความตาย หรือว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้มันจะตายถ้ามีอารมณ์อย่างนี้เป็นเป็นอารมณ์ของปะโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกายและที่พูดเมื่อกี้นี่นะเป็นอารมณ์ฝืนจากอารมณ์ของพระโสดาบันกับสกิทาคามีถ้าเห็นว่าร่างกายนี่สะอาดสวยสดงดงามน่ารักน่าชม ข้อนี้แปรอารมณ์ที่ฝืนกับอารมณ์เขาว่านาคามีถ้ามีความเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์อย่างนี้ฝืนกับฝืนกับอารมณ์ของพาาาระอรหันต์ถ้าเราจะตัดตจะทำแบบไหนอันดับแรกจริงๆแล้วเราก็แก้สกายติทิ ที่มีความเห็นผิดจากความเป็นจริงทำใจมาเห็น,หน,หนถูกการเห็นถูกตามความเป็นจริงก็เพราะว่าตัวอย่างมีมากคนก็ดีสัตว์ก็ดีเกิดมาแล้วต้องตายด้วยกันทั้งหมดโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งความตายเป็นของไม่แน่นอนในเวลาปีพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เธอทั้งหลายความชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงแ่ะเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้พระองค์ให้คิดว่าความตายอาจจะมาถึงเราวันนี้ไว้เสมอในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตัดกับพรอาอนน์ถามพระอนน์ว่าอานันทะดูก่อนอนน์ เธอคิดถึงความตายวัน,นกี่ครั้งความจริงเวลานั้นพระนรนท่านเป็นโสดาบันพระนรนกราบทูลองคสมเด็จพระพระุทธวันว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันประมาณเจ็ดครั้งพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าอน,านันทะดูก่อนอนุนความรู้สึกนึกถึงความตายวันจตครั้งนี่ห่างเกินไป ตาทาคตเองนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกนั่นพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ไว้ใจชีวิตทรงคิดเสมอว่าชีวิตอาจจะตายเมื่อไรก็ได้หายใจเข้าแล้วไม่ให้ไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตายชีวิตของเราจริงๆอยู่ที่ลมหายใจถนั้นเองให้มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นลมแรก ที่เราเข้าจะเข้าไปตัดนรกหรือว่าหนีนรกให้พ้นต่อไปเมื่อเราคิดว่าวันนี้เราอาจจะตายเราก็สร้างความดีความดีอันดับแรกยอมรับนับถือพระพุทธเจา้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์เป็นการแก้อารมณ์เขาสันโยต อารมณ์เขาสังโยชน์ข้อที่สองที่เรียกว่าวิจิกิจฉามีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ดีพระธรรมอาจจะไม่ดีพระอริยสงฆ์อาจจะไม่ดีแต่เราก็ใช้ปัญญาครับิจรณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระองค์ไม่ก็ไม่ต้องดูคําสรรเสริญที่เขาสรรเสริญพระพุทธเจ้าแต่เราก็ไม่ยอมฟัง เรามองดูผลของท่านที่ตัดออกมาในพระธรรมคําสั่งสอนแต่ว่าการตัดนี้นรกเบื้องตน้นเราก็ยังไม่ใช่อารมณ์กว้างใช้แค่พิจารณาสินห้าว่าการละเมิดสินห้ามันดีหรือมันเลวมีความสุขหรือความทุกข์มีความเยือกเย็นหรือความร้าร้อน ถ้าปฏิบัติตามสินหานได้จะมีความเยาเย็นและมีความเล่าร้อนหรือมีความสุขหรือมีความทุกข์ก็จะเห็นว่าทุกคนรักชีวิตของตนในสิ่งข้อที่หนึ่งถ้าไปทำลายเข้าเขาก็ไม่ชอบเราคิดทำลายเขาเขาก็คิดทำลายเราเป็นของไม่ดีมีแต่ความเดือดร้อนในเมืม่อสร้างศัตรู ทรัพสมบัติของบุคคลใดก็ตามจะมีการหวงหแหนเมื่อการหาทรัพย์สมบัติมาด้วยยากก็ปรารถนาจะใช้สอยตาลาพังไม่ต้องการก็ต้องไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์สมบัติของตนไปเราถูกเขาแย่งทรัพย์เราไม่พอใจขนาดไหนเขาถูกเราแย่งเขาก็ไม่พอใจขนาดนั้นเหมือนกัน สามีและพัญญาต่างคนก็ต่างมีความรักต่างคนก็ต่างมีความหงแหนถ้าเราไปละเมิดสิทธิของเขาเขาก็ไม่ชอบหรือถ้าเขามาละเมิดสิทธิของเราเราก็คงไม่ชอบเหมือนกันวาจาใดที่กล่าวออกไปถ้าเราฟังวาจาเท็จเราก็ไม่ชอบถ้าเราพูดเท็จก,กับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน การที่เป็นคนไร้สติสัมชัญญะไม่มีสติมัวเมาหรือสติทำตนคลายคนบ้าอย่างนี้ใครๆก็ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบคนอื่นก็ไม่ชอบกรวมความว่าเราก็เป็นคนดีหนึ่งมีใจดีมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วก็มีอารมณ์สันโดษ ทั้งหมดทั้งสามรายการนี้สามารถควบคุมศิลได้เราก็เป็นคนมีความสุขเรื่องนี้ขอเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทตบริษัทต,ต่อไปก็จะพูดถึงซึ่งกหดสิบรายการกร,รมดสิบรายการข้อที่เก้าที่เรียกว่าพยาบาท พยาบาทได้การจองเวรจองกรรมจองล้างจองผลานจองความโกรธเขาไว้คือขวางขังความโกรธไว้นานๆคิดทําลายทุกอย่างให้พินาศไปใครที่ทําให้เราใจเราไม่ชอบเราจะฆ่าเขาบ้างเราจะกั่งแกล้งเขาบ้างจะคิดประทุษร้ายเขาบ้างอย่างนี้แปรมณ์ที่มีแต่ความเร่าร้อน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของต้องไปสู่บายภูมิมีนรกเป็นต้นเพราะกำลังใจเศร้าหมองโรงโรงตัดว่าถ้าต้องการจะหนีนรกให้กลับอารมณ์เสียใหม่ไม่คิดว่าการเกิดของเรามาการจะทําทให้ถูกใจซึ่งกนและการเสมอไปย่อมไม่มีเราทําดีแต่คนเลวก็ไม่ชอบ เราทำเลวคนดีเขาก็ไม่ชอบวันดีเราสร้างความเลวคนเลวก็ไม่ชอบเหมือนกันอย่างนี้ก็มีการนี้จะทําทให้ถูกใจกันเสมอไปย่อมเป็นไปไม่ได้เป็นตามธรรมดาของชาวโลกฉะนั้นคนที่ไม่ถูกทำไม่ถูกใจเราเราก็ต้องโกรธในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามี แต่ก็ตัดสินใจว่าความโกรธนี้จะไม่ยอมโกรธนานคิดให้อภัยกับคนที่มีความผิดคิดว่าทุกคนที่ทำไปทำไปด้วยความหวังดีแต่ว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะอาศัยที่กรรมที่เป็เอ,อสุสนคือความชั่วนในชาติก่อนที่เขาทำไว้เข้ามาโดนใจเป็นปัจจัยเขาสร้างความไม่ดีให้เราไม่ชอบใจ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทำได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมาหาโมนีส่วนตัดว่าทาระงับอารมณ์ความโกรธหรือความเจ็บบาดจยได้กำลังใจก็จะเต็มไปด้วยความผ่องใสคนที่มีความโกรธง่ายนละขังความโกรธไว้เร็ว ทั้งจิตใจก็ดีทั้งร่างกายก็ดีสุดสมง่ายจิตใจก็เต็มไปด้วยความรร้อนมีแต่ความกวนก็วายหาความสุขใจไม่ได้ถ้าเราคิดอยากจะฆ่าเขาคิดอยากจะทํำร้ายเขาแล้วก็วางแผนวางแผนว่าคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ยังไง จะไปทางไหนเมื่อไรจะอยู่กับที่ที่ตรงไหนทางเข้าทางออกที่จะประหัดประหารชีวิตเขาทำไปการใดก็วางแผนแตามน่ายความโกรธวางแผนคิดประทุษร้ายเขาคนวางแผนนั่นบรรดาท่านพุทธบริษัทจะมีร่างกายสุดโทรมก่อนดีไม่ดีก็ตายไปก่อนเลยทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้น ความเร่าร้อนใจเกิดขึ้นคิดอยากจะบดประหันเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับกลางคืนจะนอนสงัดแทนที่จะหลับก็คิดอยากจะประทุษร้ายเขาด้วยความโกรธจะทำแบบไหนจึงทำเขาได้ถ้าทำแบบไหนเขาจึงจะไม่รู้ทำแบบไหนเจ้าที่บ้านเมืองจึงจะไม่ทราบจะไม่ถูกลงโทษจากทางบ้านเมือง คิดอย่างนี้ดึกแสนดึกก็นอนไม่หลับเมื่อน,อนอนไม่หลับถึงเวลาอาหารก็กินอาหารไม่ได้ร่างกายก็เริ่มสุดโทมไปตามลำดับเนื้อแท้จริงๆคนที่ถูกเราโกรธเขายังไม่รู้ตัวเขาก็ยังกินอิ่มนอนหลับเราแย่ลงไปแล้วนในปัจจุบันบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายความโกรธไม่ดีแบบนี้ และนอกจากนั้นคนมักโกรธก็มีศัตรูมากถ้าเราโกดธคนคนหนึ่งคิดประทุษร้ายบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือใช้วาจาจู่งัาดเพื่อความโกรธให้เขาสะเทือนใจก็ดีตั้งใจจะประทุษร้ายเขาแต่ทําไม่ได้ก็ดีถ้าฝ่ายนั้นรู้ตัวเมื่อฝ่ายตรงกันข้ามรู้ตัวเขาก็ไม่ชอบใจเรา เราก็มีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนถ้ามีศัตรูขึ้นมาหนึ่งคนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเจรินนั่งก็ไม่เป็นสุขเจรินอนก็ไม่เป็นสุขจะยืนก็ไม่เป็นสุขเดินก็ไม่เป็นสุขทางนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าศัตรูจะเข้ามาปะัะประหารมาทาร้ายเราในเมื่อบุคคลคนหนึ่งเขาเป็นศัตรูกับเราเราประกาศตนเป็นศัตรูกับเขา และบุคคลคนนั้นไม่ใช่คนเดียวในโลกเขาไม่ใช่เกิดมาจากลม <c oughs> หรือไม่ใช่เกิดแบบอนุมานเป็นลูกลมและไม่ใช่ผู้เกิดขึ้นตามลำพังอย่างเทวดา <c oughs> คนเีียะเกิดมานี่ต้องมีพ่อมีแม่แล้วก็อาจจะมีพี่มีนอ้องติดตามมาด้วยถ้าเขาเป็นเราเป็นศัตรูกับเขาหนึ่งคน คนนั้นเขาไม่ชอบใจเราคนในตระกูลของเขาในครอบครัวของเขาทุกคนจะไม่ชอบใจเราเหมือนกันเป็นว่าเราเพิ่มศัตรูจากบิดามารดาเขาคนนั้นพี่น้องเขาคนนั้นแต่ญาติสนิทใกล้ชิดเขาบุคคลนั้นเขาเยะพรอยโกรธเราไปด้วยศัตรูของเราไม่ใช่หนึ่งคนแล้วการลวัตรวางตัวก็ยากขึ้น นอกจากญาติของเขาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาก็ยังจะมีเพื่อนที่รักของเขาอีกเพื่อนที่รักของเขาเขารักเพื่อนของเขาในเมื่อเราไปกาศตนเป็นศัตรูกับเพื่อนของเขาเขาก็โกรธเราเหมือนกันเขาก็เป็นศัตรูกับเราเหมือนกันรวมความว่าเรามีศัตรูรอบด้านการนะมัตตวังก็ยากยิ่งขึ้น ในเมื่อการวางแผนร่างกายก็สุดโทมการต้องระวังตัวต้องระวังมากขึ้นการกินไม่อิ่มนอนไม่ดับก็เพิ่มขึ้นพราะเกรงอันตรายจะเข้ามาถึงไม่ทราบว่าใครเป็นเป็น,ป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 นจะเป็นศัตรูกับเราบ้างอย่างนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่ากําลังของความโกรธนี่เป็นของไม่ดีนอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสาสันดาสัมมาทิพทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิเททุกติปาติกัังขาก่อนจะตายถ้าจิตใจเศร้าหมองจะไปสู่ทุกติมีนรกเป็นต้นจิตเตปริสุทธิเทศุกติปาติกังขาแต่ก่อนจะตายจิตใจน้อมเป็นได้ของกุศลบุญอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทำ แลนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตามจัดว่าเป็นจิตผ่องใสอย่างนี้ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้นก็คนมักโกรธเมรณ์เศร้าหมองอย่างนั้นถ้าตายจากความเมนคนจะไปไหนก็ต้องไปนรกถ้ากโกรธใหญ่เป็นนรกขุมใหญ่โกรธเล็กเป็นนรกขุมเล็ก คำไม่โกรธใหญ่ไปโกรธเอาคนดีเข้าอย่างโกรธพระพุทธเจ้าดูตัวอย่างเทวทัตโกรธพระพุทธเจ้าตายแล้วไปไปอเวจีมานรกเละโกรธพระอระหันเข้าตายแล้วไปอเวจีมานรกโกรธพ่อโกรธแม่คิดจะบัตรประหารท่านตายแล้วไปอเวจีมารนรกเพราะทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่มีคนใหญ่เขาเรียกว่าโกรธใหญ่ ก็รวมความว่าโกรธบุคคลดีที่มีคุณกับโลกหรือมคีคุณกับสังคมและมีคุณกับมีคณกับเราอย่างนี้ชื่อว่าโกรธใหญ่โทษก็ใหญ่ตามถ้าโกรธเล็กหมายถึงว่าโกรธคนที่มีความชั่วอย่างโกรธขโมยขจนเป็นต้นอย่างนี้เราก็ต้องตกนรกเหมือนกันแต่ตนรกขมเล็กหน่อยอายุน้อยหน่อย รวมความว่าความโกรธเป็นของไม่ดีคนมักโกรธที่เป็นคนไร้เสน่ห์บรรดาแทนพุทธบริษัทที่ตอนนี้ตอนที่19ในหน้าโกจะว่ากระถามหาเสน่ห์กันอีกแล้วในเมื่อความโกรธไม่ดีไม่มีเสน่ห์ขอบรรดาแทนพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดไข้ควรใจของท่านเอง ว่าคนที่โกรธท่านน่ะท่านจะรักหรือท่านจะไม่รักเราไม่เอาทั้งเกลียดกันละเอากันรักหรือไม่รักก็แล้วกันอาตมาคิดว่าคนมักโกรธหน้าตายุยีอาการที่แสดงออกก็ไม่ดีไม่น่ารักเข้าใจว่าคนหลายคนไม่รักคนมักโกรธอะไรไม่ถูกใจนิดอะไรไม่ถูกใจหน่อยก็โกรธ คนประเภทนี้หาเพื่อนอยากหาคนรักยากเรามาสู้เราฝึกการไม่โกรธก็ไม่ได้การไม่โกรธพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เฉพาะผิวเผินก็คือพรหมิหารสี่เราทรงคุณธรรมสี่ระการเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ เดี๋ยวจะถามว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนามีคาถามหาเสน่ห์ด้วยหรือได้พูดมาตอนต้นแล้วว่าพระนี่มีคาถามหาเสน่ห์มากในคาถามหาเสน่ห์นี่เรียนมาจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าเองก็มีมหาเสน่ห์มากหนักที่สุดเจนว่าในสมัยที่ยังมีร่างกายเป็นมนุษย์ กำลังรรประกาศพระศาสนาอยู่เป็นธรรมดาท่านพุทธบริษัทคนเราที่เกิดมาต้องมีคนเกลียดคนเกลียดพระพุทธเจ้าก็ไม่น้อยแต่คนรักพระพุทธเจ้ามากกว่าคนเกลียดรักไม่รักเปล่าถามมีความเคารพนบนอบด้วยไม่ยอมรับนับถือด้วยการทั้งปวงจะไปที่ไหน ที่พักเขาจะจัดให้อย่างสบายที่สุดอาหารการบริโภคจัดสรรอย่างดีที่สุดสถานที่อยู่สร้างให้หนาคานับเป็นสิบโกดเยอะสร้างก็เป็นโกดๆเลยไม่ใช่ล้านนะนั่นเพื่อความดีขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าท่านมีอะไรท่านมีพระมหารกราุณาธิคุณ คาว่ากุรณาได้มาถึงสงสารถ้ามีความสงสารบรรดาเวนยสัตว์อโทษบรรดาประชาชนทั้งหลายลอ่อเวนยสัตว์เข้าจะกลายเป็นสัตว์นรกไปคือท่านสงสารหมดใต้แต่สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตติฉันนมนุษย์รเทวดาหรือผมท่านสงสารทั้งหมดถ้าใครก็มีโอกาสจะบรรลุมรรคผลได้ ถ้ามีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยที่พระองค์จะส่งส่วยเหลือได้ถ้าเสด็จไปทันทีอย่าที่เป็นอย่างนี้พระมหาหมมนีจะมีคนรักมากมีคนเคารพมากต่อมาสำหรับบรรดาภาษาวกทั้งหลายองค์สมเด็จไปจอมไตรทรงแนะนำว่าท่องการคนมีเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนหลายก็ให้ใช้คาถามหาเสน่ห์สีอย่างใช้สี่คำาอีกแล้วหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารสามมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ชาดิสยาใาไข่เห็นใครได้ดีก็ลอยยินดีด้วย สี่อุ้เท้าวางเฉยสาหรับคาถาทั้งสี่รายการสี่คำนี้ไม่ใช่ไปท่องจำหรือว่าท่องแล้วก็เป่ามนเห็นใครมาก็เป่าพรดใครมาก็เป๋าพดูดต้องการเขามีความรักต้องการเขามีความสงสารอย่างนี้ไม่มีผลผลที่จะได้จริงๆก็คือคนนั่นจะเกลียดเอา ไม่เกิดประโยชน์คาถาทั้งสี่ประโยคทั้งสี่คำนี้ต้องปฏิบัติใช้วิธีทำสเสน่ห์กันเลยไม่ใช่ว่าคาถาเป่าสเสน่ห์ทำสเสน่ห์ทำกันจริงจๆอย่างจัง,จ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 งทำทั้งกงคืนทำทั้งกงวันขณะใดที่ที่ตื่นอยู่ทำตลอดเวลา วิธีทำท่านยังไงจะปั้นความรักปั้นความสงสารอาวัตถุมาปั้นมันก็ไม่ถูกไม่มีผลต้องปั้นกำลังใจกำลังใจของเราตามปกติมันก็รักบ้างโกรธบ้างสงสารบ้างเกลียดบ้างอย่างนี้เป็นต้นเห็นใครได้ดีบางทีก็ยินดีด้วยบางทีเห็นเขาได้ดีเราก็ไม่ชอบใจ บางทีเห็นใครก็เพียงพรำเราก็ซ้ำเติมบางคราวเห็นก็เสื่องเพียงพรำเราก็สงสารยับยั้งไม่ซ้ำเติมของเราไม่เอาแน่ไม่ได้บรรดาแท่พุทธบริษัทโดยคนที่ยังไม่เป็นประสดาบันขึ้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสัญดาตรัสว่ายังเป็นอนิตตาบุคคลยังเป็นคนที่ไม่แน่นอน จะถือว่ารักจริงก็ไม่ได้สงสารจริงก็ไม่ได้โกรธหรือเกลียดจริงก็ไม่แน่บางทีตอนเช่ารักตรองสายเกลียดเสแล้วบางทีตอนเช้าเกลียดตรองสายรักเสแล้วมันก็ไม่แน่นอนต้องสร้างความแน่นอนให้เกิดขึ้นกับใจคือใชอ่ลมความรักมีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าเราก็ดีคนอื่นก็ดีต้องการความเป็นมิตรไม่มีบุคคลใดคิดอยากจะเป็นศัตรูซึ่งกันและกันแต่การที่เป็นศัตรูก,กันนั้นก็เพราะสายโมหะจิตคิดหลงถือตัวเกินไปมีมนะทิฐิเราก็วางมานะทิฐิเสียไม่ถือตัวไม่ถือตนทำตนเสมอกเสมอเหมือนกับเพื่อน ท่านผู้ใดมีความมีอายุสูงกว่ามีความดีสูงกว่าแล้วก็ยอมรับนับถือเห็นหน้าสิ่งแรดลกอก็แสดงการยิ้มแย้มแจ่มใสรวมความว่าตลอด24ชั่วโมงเว้นไว้แต่เว,เวลาหลับเราจะฝึกการยิ้มไว้ตลอดเวลาถ้าดีไม่ดีใครจะหลับยิ้มด้วยแต่ยิ่งดีใหญ่ การฝืนยิ้มเขาพูดไม่ชอบใจก็พยายามนิ่งแล้ว็็พยายามยิ้มฝึกบ่อยๆอ,อาการมันชิน,นบรรดาแทนพุทธบวิสั์ถ้ายิ้มออกมาได้ึ่ไม่กำลังใจอย่งโกรธแต่ความโกรธมันก็เบาเสน่ห์่น,นการยิ้มมีความสำคัญมากคนที่สวยแสนสวยดีแสนดีรวยแสนรวยเด่นแสนเด่นแต่ยิ้มไม่เป็นสวยทุกคน ไม่มีใครเขาอยากรักคนยิ้มไม่เป็นได้พูดมาแล้วในตอนตอน้นเราก็ยิ้มเพื่อความรักทําจิตใจให้รักเพื่อนรักเพื่อนเสมอที่ตัวเราถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานี่ขอพูดย่อเวลาได้สามนาทีต่อไปก็อารมณ์สงสารคือกรุณาความสงสารอันนี้ไม่มีความรักมาก่อนไม่รู้จักมาก่อน เห็นเขามีการทุกยากดาบักไม่กิจการงานแนะวัตถุหรืออาหารก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราช่วย่วนแมนสมุทรเขาขายแคลนรับฝินเนื้ออาหารเราไม่มีทรัพย์จะให้เราไม่มีอาหารจะให้แต่เราก็ช่วยพยุงไปหรือชี้ช่องบอกทางว่าบ้านนั้นคนนั้นคนนี้ชื่อนั้นเขาสามารถจะสงเราได้ และถ้าเขาไปได้รับการสงเคราะห์จริงๆบรรดาแ่ามพุทธบริษัทชายหญิงคนนั้นอาจจะอดคิดถึงเราไม่ได้เขาต้องรักเราเพราะเราสงสารเขาข้อต่อไปมุตุตายมีจิตอ่อนโยนนี่สำคัญมากคือไม่ทำใจแข็งกันด่างไปที่ไหนก็ทำตนเสมอกับเพื่อนมีอะไรบ้างที่เพื่อนต้องการแต่เกินวิสัยเรานิดหน่อยมันฝืนกำลังใจ ทำใจอ่อนโยนคล้อยตามก็เป็นทีรักขอมเพื่อนนอกจากนั้นนใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วยไม่อฉา่เสียใครแสดงความยินดีด้วยความเต็มใจนี่ก็เป็นมหาเสน่ห์รวมความว่าทั้งสามข้อนี่เป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ใครทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ทําได้จะเป็นทีรักขบคลทั่วไปข้อที่สี่อเบขาวางเฉย เห็นคนที่มีความทุกข์มีความยากมีความลำบากพิาการเที่องพรำไม่ซ้ำเติมแทนที่จะซ้ำเติมกลับเข้าพยายามควะคองประคับประครองถ้าช่วยได้ก็จะพยายามช่วยถ้าช่วยด้วยกำลังกายกำลังทรัพย์ไม่ได้ก็ใช้วาจาช่วยให้เขาชื่นใจเท่านี้แต่บรรดาแต่พุทธบรัตรั์หลายอาการของพระยาบาทจะหดท้ายลงไป ตัดหางวบเทะหน่อยนหน่อยนหน่อยนั่นที่สุดพยาบาท้วยความโกรธจะไม่เหลือเลยเราก็จะเป็นคนมีความสุขตามพุทธภาษิตกล่าวว่าจิตเตอสังที่คิดถเททุกสุขติปาทิกังขาถ้าจิตใจของเราไม่เศราหมองมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขเพราะมีคนรักมาก ตายไปแล้วก็มีความสุขมีสวรรค์เป็นต้นดีไม่ดีก็ไปพรมเพราะพรมมีหานี่เป็นที่อยู่ของพรมเอาระบรรดาแทนพุทธบริษัททันหลายเวลาหมดพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมู์พนผลจงมีแดบรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี